อาพากันฟัง โอกาสเช่นนี้ มีไม่บ่อย ภายหลังจากที่อาจารย์ได้เดินทางไป หลายสถานที่หลายทิศหลายทางหลายแห่งนะ แล้วก็ไม่มีโอกาสคิดว่าจะได้มา จำพรรษาที่ประเทศอังกฤษ แต่ด้วยเหตุด้วยปัจจัยที่มันมี บุญกรรมสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ก็เกิดบังเอิญว่าตัวมี นะสถานที่มี วัดป่าเทศรังสีนี้เป็นเวลา10 กว่าปีแล้ว นะเป็นวัดเล็กๆแต่ใจใหญ่ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยใจฉะนั้นเมื่อกี้ได้พูดกับพวกเรา ให้พวกเราทราบกันว่า เราจะมีความฝันนะดีม นะเมื่อมันเล็กต่อไปในอนาคตข้างๆเรานี่ นะ ให้เราฝันกัน มีความฝันสักวันหนึ่งก็จะเป็นวัดเทศรังสีเหมือนกัน เนี่ยในความฝันนั้น ซึ่งตอนนี้ก็มีประมาณ 70-80% แล้วนะ อาจารย์ได้บอกกับพวกที่อยู่เมืองไทย บอกว่าถ้าเรามีบุญวาสนาบารมีจริงๆ เราจะเหมาลำทีจีมาเลย นะ ไม่ใช่งานเล็กงานใหญ่ ถ้ามีการ pay off เมื่อไหร่แล้วก็เราจะเหมาลำทีจีมาเลย นะท่านั้นพวกญาติโยมนี่ตอนนี้ก็ลำบากไปก่อนนะ มันเล็กๆใจใหญ่นี่ มีความฝันไว้ก็ประมาณ80 ล้านบาทนะ1 million ปอนด์ เราก็มีความฝันไว้ซึ่งก็ฝันหลายปีแล้ว นะ ฉะนั้นบุญทั้งหลายทั้งปวงที่วัดป่าเทศรังสีได้นำพาพวกเรานี้ ก็คือให้ทุกคนเข้าใจว่า มานี้ ไม่มีคนรวยไม่มีคนจน คุณไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ในที่นี้ คุณคือมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น อย่าได้พูดว่ามึงรวยกูจนมึงจนกูรวย ผัวฝรั่งมึงรวย นะอย่าพูดที่นี่ คุณคือมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ว่าคนดำไม่ว่าคนขาว ไม่ว่าใครๆทั้งสิ้น คุณคือมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นแสดงว่าคุณมีสปิริต คนเฒ่าคนแก่อย่างอาจารย์ดูนะ ล้วนแล้วแต่มาที่นี่คือมีน้ำใจ เมื่อใดก็ตามที่วัดป่าเทศรังสีมีงานกฐินหรืออะไรคุณแสดงออก นะแต่ในที่นี้ไม่มีเสมอภาคกันหมดเพราะอะไรที่ว่าคุณมี คือคุณมีความทุกข์ ใครบ้างมีความทุกข์ในนี้มีไหม ยกมือขึ้นดิ ทุกข์เหมือนกัน เรามาจาก บ้านเราเพื่อมาแสวงหาความเจริญรุ่งเรืองถูกไหม แต่ในความเป็นจริงของชีวิตนั่นก็คือมาอดๆอยากๆไม่มีหรอกพระพุทธเจ้าบอกอย่างป้าหวียกมือขึ้นเมื่อกี้ก็ไม่จริง นะบอกว่าไม่ทุกข์เนี่ยไม่จริงอะ เบาหวานเต็มหัวอยู่ นะอย่าตอแหล ฉะนั้นเรายอมรับกัน อาจารย์พูดไม่มากนะอาจารย์พูดจริง แล้วก็ใจก็เป็นอย่างนั้นด้วย ที่มาสงเคราะห์สงหาพวกเรานี่ ตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์เหยียบ แผ่นดินของอังกฤษนี่ นะอาจารย์ก็เห็นแล้วว่าพวกเรานั้น ล้วนแล้วแต่ทุกข์ทั้งเมืองไทยและเมืองนอก แต่ให้เกิดความสบายใจบ้างชั่วครั้งชั่วคราว อย่างพวกเรามานี่ happy ไหม happy นะฉะนั้นความฝันของเราที่จะมีที่มันเยอะแยะ พอที่จะรองรับให้ความสบายใจกับพวกเราแม้ชั่วขณะชั่วครั้งชั่วคราว เท่ากับช้างพับหูงูแลบลิ้นนี่ ก็ยังดี ใช่ไหมซึ่งต่อไปอนาคตเรายังไม่รู้ว่า ผลกรรมวิบาก ความทุกข์ยากลำบากครับ กากรรมจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามอย่างการเปลี่ยนรัฐมนตรีประเทศอังกฤษนี้ก็เหมือนกันเปลี่ยนจากคนนั้นมาเป็นคนนี้ณเวลานี้ภาษีขึ้น นะไม่ใช่อาจารย์โนเนมไม่รู้นะ อาจารย์ดาราดู TikTok เลยแหละ100เขาเอา40นะหักจากพวกเรานี่40รัฐบาลเอา60เห็นไหม แต่ก่อนไม่ถึง ก็พวกเราก็ลำบาก ฉะนั้นวัดจึงเป็นศูนย์กลางในการที่ให้พวกเรามาเจอกัน เมื่อมาเจอกันแล้วอย่า ให้มีความสุขนะ ให้ทุกคนมีความสุขถ่ายเท พลังงานดีๆออกนะไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรก็ช่างหัวคุณเถอะ นะจะเป็นแม่บ้านจะเป็นนางพยาบาลจะเป็นคนดูแลคนแก่อะไรก็ช่าง ที่นี่ไม่มี มีแต่บุญ นะฉะนั้นวัดป่าเทศรังสีนี้จึงเป็นสโลแกนว่าคุณมาที่นี่คุณคือมนุษย์คนหนึ่ง เสมอภาคกัน แต่ถ้าหากอยากจะอัปเดตตัวเองขึ้นไป เมื่อใดที่ไม่สบายใจก็มานั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์ซึ่งเด็กมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดบ้างแคมบริดจ์บ้าง นะที่กลับไปเป็นหมอที่โรงพยาบาลรามาก็เยอะหลายคน นะเราให้โอกาสอย่างหลายๆคนที่ประเทศไทยถามอาจารย์ว่า มาประเทศนอกทำไม อาจารย์บอก อาจารย์มาให้กำลังใจ กับคนไทยนะไม่ได้มาเน้นเรื่องภาวนาเรื่อง สมาธิ meditation ไม่ใช่ เรื่องเหล่านั้นขอยกให้วัดอมราวดี นะวัดจิตวิเวก มาให้กำลังใจมาให้ขวัญกำลังใจกับคนไทย ฉะนั้นมาที่นี่แล้วทุกคนคือคนไทยแล้วก็เสมอภาคกัน ให้จำไว้เลยว่าไม่มีการแบ่งแยก แยกเขาแยกเราที่วัดเทศรังสีจะไม่มี เรื่องเหล่านี้ นะ และโอกาสต่อไปก็คือการจัดกฐิน ซึ่งถ้ามันมากจริงๆเราก็ต้องกลับไปที่เดิมนะในเมื่อเราลุกไปข้างหน้าไม่ได้ เราก็รอเวลาว่าเมื่อใด ที่จะสำเร็จผล ถึงเวลาการเวลาเทวดาท่านพร้อม นี่ก็เงินเทวดานะโยมไม่ใช่เงิน คนธรรมดานะ มีโยมเขาจะถวายที่ดิน แล้วก็จะขายที่เขาใหญ่300 ล้าน เขาจะแบ่งให้อาจารย์1 ล้าน100 ล้าน100 ล้านเราก็สามารถที่จะมาซื้อตรงนี้ได้ อาจารย์ไม่ได้โม้ถ้ามันเป็นจริงนี่เหมาลำทีจีเลย นะแล้วก็เปิดวัดเต็มที่เลยพวกโยมก็ต้องภาวนาช่วยกันนะ อย่าอยู่เฉยๆนะ อย่าอยู่เฉยๆช่วยกันภาวนา ไม่ต้องหรอกอันนั้นมันขี้กากเกินไป อย่าไปฝันลมๆแรง ซื้อจนตายก็ยังไม่ถูกเลย นะอย่าไปฝัน อันนั้นคือความจริง เอาละทั้งหมดทั้งมวลที่นี่ก็คือว่า ทุกคนให้จำไว้เลยว่าทำด้วยใจ นะไม่ได้ทำเพื่อ สวยรวยหล่ออะไรหรอก ถ้าเรามีใจแล้วนี่นะ อันนั้นแหละเรามาด้วยใจ ฉะนั้นวัดป่าเทศรังสีจึงเป็นที่สถานที่ให้เปิดโอกาสกับพวกเรา แต่ในตัววัดก็เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเราไปพูดกันข้างนอกนะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของโยมแล้วนะแต่ที่นี่คือที่นี่ที่นี่ไม่คือที่ไหน นะอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นในโอกาสที่ วันนี้ถือว่าเป็นวันเข้าพรรษา สำหรับพวกเรานั้นถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรามีใจเป็นบุญเป็นกุศล อย่าได้พูดเรื่องแยกเขาแยกเราเมื่อพูดไปแล้วจิตใจมันก็เผาผลาญจิตใจเราเองนะ ความเสมอภาคตั้งแต่พุทธองค์ท่านเห็นแล้วว่าเกิดเป็นทุกข์ทุกคนนี่ทุกข์หมด ผู้หญิงผู้ชายอาจารย์พูดนี่ก็ทุกข์ นะ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเบื่อเบื่ออยากอยาก หิวก็อยากแล้ว อิ่มก็เบื่อ เนี่ย มันจึงเป็นอนิจจังความไม่แน่นอนทันใดก็ดีถ้าเรามาคิดถึงร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน แต่ก่อนในวัยหนุ่มเนื้อเราเนื้อหนังเราก็เต่งตึง บัดนี้มันอายุมากมายแล้วก็หย่อนยานต่อไปมันก็เป็นอะไรเป็นเผา เป็นขี้เถ้านะ ฉะนั้นใน ช่วงนี้เรายังทำประโยชน์ได้นะซึ่งอาจารย์พูดในหลายที่หลายแห่งว่า เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย สิ่งเหล่านี้ต้องเกิดแน่อยู่ข้างหน้าเราแต่ในขณะนี้เรากำลังเดินเข้าไปหามัน เราจงทำสิ่งที่มันเป็นทุนกับใจของเราคืออะไร คือความดีดีคือยังไง ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา สิ่งใดๆก็ตามที่เราทำไปแล้วเกิดความชุ่มชื่นใจเบิกบานใจคิดมาเมื่อไหร่ ก็อิ่มเอิมใจ นั่นแหละควรจะทำไว้ ในที่สุดก็คือการทำสมาธิก่อนนอนนะหัดฝึก อากาศหนาวหิมะลง ออกไปก็เสียเงินอยู่บ้านเรา ก่อนนอนเราล้มตัวลงไปเราก็นอน นึกพุทโธพุทโธพุทโธ นี่อันนี้เป็นสาระแก่นสาร ส่วน ข้างนอกเราจะหาอยู่หากินโลกสวยอย่างนี้เนี่ย ตามคติของเราเนี่ยมันไม่จริง อันนี้จริง จะพึ่งได้อย่างลูกศิษย์อาจารย์ก่อนที่จะบินมานี่ หลายคนที่เป็นมะเร็งคีโมอยู่ นะถ้าอยู่ดูย้อนหลังไป หลายๆคนคีโม คำว่าคีโมนี่มันจะร้อนทั้งหมดทั้งตัวนะ ไฟนรกมันแผดเผานะ ถ้าเรามีสติสมาธิของเราอยู่เนี่ยเราฝึกมาเรื่อยๆนี่เราจะมีที่อยู่ในคีโมนั้น อย่างอาจารย์สอนนะถ้าเราสามารถกดดูไลฟ์ ดูในไลน์ในเฟซวัดป่าห้วยลาด สิ่งเหล่านี้แหละที่อาจารย์สอนคือเป็นที่พึ่งของตนได้ แต่โอกาสที่จะเจอครูบาอาจารย์มาแนะนำพร่ำสอนนั้น ท่านสอนแล้วท่านก็จากไป หรือท่านสอนแล้วเราก็ต้องโดดเดี่ยวอยู่ในห้อง ICU คนเดียว นะไม่มีใครหรอก ไม่มีใครที่มาช่วยเราหรอกผัวกับเมียเนี่ย จะมาช่วยแบ่งเบาความเจ็บความปวดกันได้นะมันไม่มีหรอก ฉะนั้นเมื่อยังไม่ถึงเวลานั้นให้พากันทำให้พากันประกอบอย่าประมาทนะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่จะช่วยตัวเราเองได้โดยเฉพาะเจาะจงเลย ดังนี้เป็นต้นฉะนั้นชีวิตของเราที่เกิดมาสู่โลกใบนี้จึงมีความหมาย ถ้าไม่มีความหมายเราก็ล่องลอยล่องลอยลอยไปตามกิเลส นะตรงนั้นดีตรงนี้งาม สังขารร่างกายก็แก่ขึ้นแก่ขึ้นแก่ขึ้น ในสุดก็ตายเผากลายเป็นดินน้ำลมไฟดังนี้เป็นต้น สาระประโยชน์ในการที่เรามาวัด ไม่ใช่ มาอวดชุดสวยกันนะ ไม่ใช่มาอวดอาหารกันนะ มาแล้วได้ฟังประโยชน์แล้วเราไปประพฤติปฏิบัติอันนั้นคือประโยชน์สูงสุด ดังนี้เป็นต้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราก็จะเข้าใจว่า การมีพระสงฆ์นั้นมีคุณค่าอย่างไร พระสงฆ์ท่านปฏิบัติตัวท่านแล้วท่านก็มาสั่งสอนถ่ายทอดให้พวกเราฟัง เมื่อเราฟังแล้วเราทำตาม แล้วเกิดผลอันนั้นแหละ มันจะเป็น สมบัติของเราโดยแท้ มิฉะนั้นแล้วเราจะไปยินดีอยู่กับวัตถุ ข้าวปลาอาหารอร่อยอะไรอันนั้นมันเป็นภายนอกภายนอกยังไงอาจารย์ ภายนอกเหมือนกับมันมีเปลือกส้มนี่ นะผลทานนะคือเปลือกส้ม สิ่งที่เราทำลงไปเรากินลงไปกลืนลงไปในท้องเราเมื่อกี้นี้คือเนื้อส้ม แต่รสชาติของความสงบ นะเรารู้เลยว่ารสชาติความสุข ที่ไม่มีประกอบด้วยเงินทองเป็นอย่างนี้ นั่นสามระดับเห็นไหมเปลือกเนื้อรส เรารู้รสหรือยัง ถ้าเรารู้รสแล้วเราจะรู้คุณค่าว่าการปฏิบัติธรรมปฏิบัติเพื่ออย่างนี้ แต่ก็อีกละมีผลข้างเคียงขึ้นมา บางทีมันก็แฉลบไปทางสายมูเตลู เป็นคนเจ้าทรงเจ้าเข้าผีเป็น น้องหญิงน้องหยังขึ้นมาเชื่อมจิตไม่เชื่อมจิต มันบ้าแล้วอันนั้น มันบ้าแล้วมันออกนอกเส้นทางแล้วอย่างนี้เป็นต้น แท้ที่จริงเส้นทางนี้ก็คือเส้นทางการภาวนาทำจิต ทำด้วยเหตุทำด้วยปัจจัยของเราจริงๆ เหตุเท่าไหร่ผลก็เท่านั้นอย่างนี้เป็นต้น ให้พากันเข้าใจ อาจารย์ก็พูดไปหลายด้านหลายทางมาลองจองใจแล้ว ต่อจากนี้ไปญาติโยมก็พากันตั้งใจ รับพรในการที่เราทำความดีนี้ให้แม่พระธรณี เป็นสักขีพยาน การกรวดน้ำนั้นมีสองอย่างนะตามประเพณีอย่างหนึ่ง ถ้าเราสามารถคอนโทรลใจของเราได้เราก็นึกในใจของเราโดยไม่ต้องมีน้ำนะฉะนั้นกรวดน้ำตามประเพณีก็คือการเทน้ำถ้าใจเราไม่แน่วแน่เทน้ำ หมดมหาสมุทรนี่มันก็ไม่มีความหมายหรอก แต่ถ้าใจเราแน่วแน่แล้วเพียงอารมณ์ชั่ววูบหนึ่ง เราลึกนึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ตลอดถึงเทวดาอารักษ์นะ ตัว รักษาตัวเรานั้นก็มีความหมายอย่างนี้เป็นต้นพากันตั้งใจ
ขอเมื่อญาติโยมพร้อมนะแล้วก็วันนี้จะเป็นวันคารวะคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ทั้งหมดก็จะได้รวมตัวกัน
คารวะพระสงฆ์
พระเถระผู้เป็นประธานตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มหาเถเรปมาเดนะ
มหาเถเรปมาเตนะ
ทวา
ภะวา
ระตะเย
ระตะเย
นะกตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ขมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
มหาเถเร
มหาเถเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตะเย
ภวารัตเย
นะกตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ขมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
มหาเถเร
มหาเถเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตะเยนะกตัง
ภวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปาราทัง
สัพพังอปาราทัง
ขมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
โยมติ๊กถวายพระบูชา
มาหมอบลง ก้มลงก็ได้ไม่ต้องหมอบติดพื้นหรอก มันติดพุง ตั้งใจให้ดี กรรมอันใดที่พวกท่านทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ก็ขออโหสิกรรมเหล่านั้น กับพวกท่านทั้งหลาย อย่าได้มีกรรมมีเวรมีภัยซึ่งกันและกันสืบต่อไปอีกเลย อะหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตวัง
ขมามะพันเต
เอาเงยขึ้น อิชิตังปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังคปะจันโทปนลโสยถา มณิโชติลโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังพลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
ต่อไปเป็นการ
รับพร
น้ำรับพรนะทีนี้หลังจากถวายพระป่า เมื่อกี้ก็ทุกท่านก็ที่กรวดน้ำแล้วขอโอกาสครับ
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามะนิโชติระโสยถา
สพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ ปิวาทนาสีริสานิจังอุทาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
รัตนตยานุภาเวนะ
รัตนาตยเตชะสา ดุขโลกาพยาเวราโสกาสัตุจุปัตตวา
อาเนก
อันตรายาปีวินัสสันตุอเสสโต ชายาสิทธิตนังลาภังโสทิภกยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยัสวา สัตวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคาลังลาคันตุสาปเทวตา
สามาพุทธา
นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สดาโสตถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สดาโสตถีภวันตุเต